สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนาย GoatFootball ครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับวันนี้มีอยู่ สาม คู่ สาม มุมนะครับที่จะมาวิเคราะห์กันวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันครับกลัดบัคครับปะทะวอล์ฟสบวกครับผมณเวลาตีสองครึ่งครับคู่ถัดมาครับเป็นกัสโซเรียตารีครับผมซัสโซโรครับปะทะซาแลนิตาน่าครับณเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับคู่ถัดมาครับเป็นลาลิกาสเปนครับแอตเลติกบิลเบาครับผมปะทะเซลตาบีโก้ครับณเวลาตีสามตรงครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับกลัดบัคครับผมปะทะวอล์ฟสบวกครับณเวลาตีสองครึ่งครับที่สนามสตาดิโอนอิมบูรุเชียปาร์คครับผมราคาบอลเสมอครับผลงานการพบกันทั้งสองทีมนะครับวันที่เก้าเดือนสี่ปีสองสามครับกลัดบัคครับชนะโวล์ฟสบวกไปสองประตูศูนย์ครับสิบห้าเดือนสิบปีสองสองครับโวล์ฟสบวกครับเสมอกลัดบัคไปสองประตูสอง ยี่สิบหกเดือนสองปีสองสองครับกลัดบัคเสมอโวล์ฟสบวกไปสองประตูสองเช่นเดียวกันครับวันที่สองเดือนสิบปีสองหนึ่งครับโวล์ฟสบวกครับแพ้กลัดบัคไปหนึ่งประตูสาม สิบห้าเดือนสองปีสองหนึ่งครับโวล์ฟสบวกเสมอกลัดบัคไปศูนย์ประตูศูนย์ผลงานห้านัดล่าสุดของสองทีมนะครับทางฝั่งกลัดบัคครับผมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับฟอร์มการเล่นในบ้านครับแข่งห้านัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามได้ห้าเสียเก้าครับทางฝั่งวอล์ฟสบวกนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับฟอร์มการเล่นนอกบ้านครับแข่งห้านัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้สี่ได้หกเสียสิบเอ็ดครับมาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งกลัดบัคครับนัดล่าสุดถือว่าพลาดสามแต้มอย่างน่าเสียดายครับหลังโดนคู่แข่งได้ตามตีเสมอในช่วงทดเวลาครับผมแต่นั้นทำให้ลูกทีมของชาวโดเอโนเน่ครับผมไม่แพ้ใครมาสามนัดซ้อนบวกกับนัดล่าสุดครับกลับมาได้ตัวของควาดิโอโกเน่ครับผมกองกลางฝรั่งเศสเพิ่งพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งครับคาดว่าเจ้าตัวจะนั่งเป็นที่นั่งสำรองไปก่อนครับผมเพราะนัดนี้จะเลือกใช้งานแข้งหน้าเดิมๆทั้งหมดเลยครับที่กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงลงสนามอย่างต่อเนื่องมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงสูงสุดคือศูนย์หน้าตัวเป้าที่เตรียม drop จอแดนชิบัชชูครับผมกลับไปนั่งเป็นตัวสำรองครับและหันกลับมาใช้บริการของโตมัสชวาชาร่าครับผมลงหน้าตาข่ายในเกมนี้ครับคาดว่าทางฝั่งกลัดบัคจะมาในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับทางฝั่งวอล์ฟสบวกครับผมผลงานเหมือนจะดูดีขึ้นครับที่นิโก้โควัตครับผมหันมาใช้งานแข้งสำรองหน้าใหม่หลายรายด้วยกันครับแต่ก่อนนั้นครับออกไปเยือนวันนี้มีข่าวร้ายให้กวนใจครับเพราะจะไร้เงาของมาชองราคัวครับผมแนวรับตัวเก่งที่ติดโทษแบนครับที่นัดล่าสุดโดนใบเหลืองและใบแดงโดนไล่ตะเพิดออกจากสนามครับส่งผลให้แมตช์นี้ครับเชดริกเชชิงเกอร์ครับผมจะตบเท้าทำหน้าที่แทนครับส่วนในรายของอันเตอร์ฟรังส์กับวาลาฟเชนี่ครับที่นัดที่แล้วครับได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงจะตำแหน่งต่อเนื่องโดยมีโยนาฟวินครับผมดาวซันโวของทีมที่ แปด ประตูรับจ็อบจบสกอร์ครับผมคาดว่าทางฝั่งวอฟสวกนะครับจะมาในระบบ สามต่อสี่ต่อสองต่อหนึ่งครับทางฝั่งทัศนะนะครับกัดบักครับดูดีในแง่ของความสม่ำเสมอที่ไม่แพ้ใครมาสามนัดซ้อนครับชนะสองเสมอหนึ่งบวกกับวันนี้ได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านอีกด้วยครับเชื่อว่าถ้าเล่นได้ตามฟอร์มเดิมเนี่ยบวกกับเกมรุกที่เฉียบคมกว่าเดิมเนี่ยยังไงแมตช์นี้ก็มีแววเอาชนะมากกว่าครับต่างกันกับวอฟบวกครับผมผู้มาเยือนที่ต้องหาความเปลี่ยนแปลงในทีมต่อไปครับแม้ว่าช่วงสองนัดหลังเนี่ยจะทำได้ดีขึ้นครับแต่ก็อย่าลืมผลงานนอกบ้านครับยังคงเป็นจุดอ่อนสำคัญสำหรับพวกเขาที่แพ้กันมาสี่นัดติดเลยครับและเกมนี้เป็นฝ่ายเสียเปรียบโดยปริยายครับฟันทิ้งครับวางกัดบัสเสมอครับผมฟันธงครับกัดบัสชนะสองประตูต่อหนึ่งครับอัตราความมั่นใจอยู่ที่เจ็ดเต็มสิบครับสำหรับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลเซเรียอา ครับผมชัชโชโรครับปะทะซาแลนิตาน่าครับณเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับสนามมาเปอีสเตเดียมครับผมราคาบอลชัชโชโรต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้าลบสิบ ครับผลงานการพบกันทั้งสองทีมนะครับยี่สิบสองเดือนสี่ปีสองสามครับชาแลนิตาน่าชนะชัชโชโรไปสามประตูศูนย์วันที่สองเดือนสี่ปีสองสองชัชโชโรชนะชาแลนิตาน่าไปห้าประตูศูนย์ สิบสองเดือนสามปีสองสองชาแลนิตาน่าเสมอชัชโชโรไปสองประตูสองวันที่ยี่สิบหกเดือนเก้าปีสองหนึ่งครับชัชโชโรชนะซาแลนิตาน่าไปหนึ่งประตูศูนย์วันที่สิบห้าเดือนห้าปีหนึ่งศูนย์ครับชาแลนิตาน่าแพ้กับชัชโชโรไปหนึ่งประตูต่อสี่ครับผลงานห้านัดหลังสุดของสองทีมนะครับทางฝั่งชัชโชโรครับเสมอสามแพ้สองครับฟอร์มการเล่นในบ้านครับแข่งหกนัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามได้แปดเสียเก้าครับทางฝั่งชาแลนิตาน่านะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับฟอร์มการเล่นนอกบ้านนะครับแข่งห้านัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้สี่ได้สองเสียเก้าครับมาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของสองทีมนะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างชัชโชโรครับเฮดโค้ชอย่างอเรชโอดิโอนิชีครับผมฟอร์มในลีกย่ำแย่ไม่ชนะมาห้าเกมติดต่อกันครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ตัวเจ็บมีแต่หน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับแดนกลางจะวางเนดิมไบรามีครับคอยปั่นเกมสนับสนุนโดมินิโกบราวดี้ครับและอามองรอยองติครับผมสนับสนุนสองหกตัวเป้าอย่างอันเดรียสปีนามองติลงด้านตะข่ายในเกมนี้ครับทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างซาแลนิตาน่าครับภายใต้การทำทีมของฟิลิปโปอินซากิครับฟอร์มในลีกย่ำแย่ครับสิบเอ็ดนัดแรกยังสะกดชัยชนะไม่เป็นเลยครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นจะมีเพียงโจวานี่กราดบลัดครับผมกองหน้าที่เดี้ยงอยู่ในลีกนัดล่าสุดหมดสิทธิ์ลงสนามครับแต่ข่าวดีก็คือจะได้นอแบร์ยอมแบร์ครับผมแนวรับที่เพิ่งทดพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งครับด้านการจัดทัพคาดว่าอินซากิจะมาในระบบสี่ต่อสามต่อสองต่อหนึ่งครับแนวรุกจะวางอันโตนิโออันแคนเดวาครับผมและก็บูไรเดียครับคอยสร้างสรรค์เกมร่วมกันสนับสนุนสองหกตัวเป้าอย่างอีริกโบเทมครับผมลงล่าสกอร์ในเกมนี้ครับทางฝั่งทัศนะนะครับเจ้าบ้านอย่างชัชโชโรครับพวกเขามีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ครับเพราะไม่ชนะใครมาห้าเกมติดครับจุดอ่อน อยู่ตรงเกมรุกครับที่ขาดความเฉียบคมครับขณะที่ทีมเยือนอย่างชาแลนตาน่าครับผลงานในลีกนี้ย่ำแย่มากๆครับเพราะยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับเรทราคาที่เปิดออกมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกลบสิบครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะถึงแม้ว่าช่วงหลังชาโชโรเนี่ยจะฟอร์มห่วยก็ตามแต่เกมนี้พวกเขาต้องดวลกับซาแลนตาน่าครับที่เลวร้ายกว่ามากๆครับโดยเฉพาะเกมเยือนที่ไม่ชนะใครมาฤดูกาลนี้สี่เกมหลังสุดครับยิงประตูไม่ได้อีกด้วยครับเลยมองว่าการเล่นในบ้านเนี่ยและขุมกำลังที่ดีกว่าทีมเยือนเยอะมากครับอย่างชาโชโรครับและจะไล่บี้ทีมเยือนได้ในเกมนี้อย่างแน่นอนครับฟานโนสกอร์ครับชาโชโรชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอัตราความมั่นใจอยู่ที่เจ็ดเต็มสิบครับคู่สุดท้ายของเรานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลลาลิก้าลีกครับผมแอดบิลเบาครับปะทะเชลตาบีโก้ครับณเวลาตีสามตรงครับสนามชานมาเมสบาเรียครับผมราคาบอลแอดบิลเบาต่อ หนึ่งจุดศูนย์ลบสิบครับผลงานการพบกันทั้งสองทีมครับยี่สิบเดือนห้าปีสองสามครับแอดบิลเบาชนะเชลตาบีโก้ไปสองประตูหนึ่ง สามสิบเดือนหนึ่งปีสองสามครับเชลตาบีโก้ชนะแอดบิลเบาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ สิบแปดเดือนสี่ปีสองสองครับแอดบิลเบาแพ้กับเชลตาบีโก้ไปศูนย์ประตูต่อสอง ยี่สิบแปดเดือนแปดปีสองหนึ่งเชลตาบีโก้แพ้กับแอดบิลเบาไปศูนย์ประตูหนึ่ง สิบสี่เดือนสามปีสองหนึ่งครับเชลตาบีโก้เสมอแอดบิลเบาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของสองทีมนะครับทางฝั่งแอดบิลเบาครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับฟอร์มเกมเย้าในลีกแข่งหกนัดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งได้สิบสี่เสียแปดครับทางฝั่งเชลตาบีโก้ครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งห้านัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามได้เจ็ดเสียเก้าครับสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งแอดบิลเบาครับผม กุนซืออย่างเออร์เนสโต บาเบเด้ครับเพิ่งจะบุกเอาชนะบียาร์เรอัลครับสามต่อสองในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับนอกจากอาเดียสเอเรราราอูกาเซียเยไรอัลบาเรสครับสามแข้งเด้งที่ยังไม่สามารถใช้งานได้ทั้งหมดครับคาดว่าบาเบเด้ครับจะเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่ง โดยมีกอก้ากูรูเชตาออกสตาร์ทยืนเป้ารับสกอร์และใช้โออีฮานชานเกตครับผมรับจ็อบเป็น playmaker คอยสนับสนุนอยู่ทางด้านหลังตามสูตรเลยครับทางฝั่งเชลตาบีโก้ครับกุนซืออย่างราฟาเอลเบนิเตสครับผมเพิ่งจะเปิดรังเจ้ากับเซบีย่าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะหมดสิทธิ์ใช้งานเรนาโตตาเปียครับผมมิดฟิลด์ตัวเก่งที่ติดโทษแบนรับสองเหลืองจากแมตช์ดังกล่าวครับเช่นเดียวกับมิไฮโรริติชกับโจเซฟไอดูครับที่อยู่ในระหว่างความเช็คความพร้อมเช็คความฟิตของร่างกายครับคาดว่าเบเนเตสครับจะเตรียมจัดทัพในระบบสี่ต่อสี่ต่อสองครับโดยมียาโกอาปาสกับยอร์เกนสเตนช์ราเชนผนึกกำลังล่าตะข่ายในแดนหน้าตามระเบียบครับผมทางฝั่งทัศนะครับแม้ฟอร์มโดยรวมของเจ้าถิ่นอย่างแอบิลเบาครับอาจจะดูไม่ดีเท่าที่ควรครับทว่าสถิติการบู๊ในรังเย้าของตัวเองห้าหนในลีกท้ายยังเชื่อขนมกินได้เหมือนเดิมครับด้วยการไร้พ่ายรวดและคว้าชัยชนะไปได้ถึงสามครั้งเสมอสองครับผลิตสกอร์เป็นกอบกำรวมทั้งสิ้นกว่าสิบสี่ประตูครับเรียกได้ว่าเป็นเครื่องจักรสังหารดีๆนี่เองครับสวนทางกับทีมเยือนอย่างเชลตาบีโก้ครับนอกจากอันดับในตารางจะแย่อีกแล้วเนี่ยการเสียเรนาโตตาเปียครับผมห้องเครื่องคนสำคัญที่ติดโทษแบนเนี่ยส่งผลให้มีผลกระทบอย่างแน่นอนครับตอกย้ำด้วยฟอร์มแปดหนท้ายไม่เคยชนะใครในสักครั้งเดียวเลยครับและโดนถลุงแนวรับยับเยินกว่าสิบสี่ตุงครับดูทรงแล้วไม่น่ารอดมีแต้มกลับออกไปได้ครับแนะนำว่าอยู่ต่อสถานเดียวไม่เสียวแน่นอนครับฟันธงครับแอดบิบเขย่าดวงครับผมฟันธงสกอร์ครับแอดบิบชนะสามประตูหนึ่งอัตราความมั่นใจที่แปดเต็มสิบครับโอเคสำหรับการวิเคราะห์ในวันศุกร์ที่สิบพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ขอจากเพียงเท่านี้ครับหากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับหากมีข้อสงสัยหรือข้อติชมสามารถทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผมสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ก็ขอจากเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ